นี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย เห็นไหม ยอดเงินกู้ 186,909,951 บาท 72 สตางค์เห็นไหม เห็นไหมว่าผมยังเป็นหนี้อยู่เลยวันที่9เดือน6เห็นไหม ใครไม่ต้องมายืมตังค์ผมนะหลังจากวันนี้นะบอกเลยนะไม่ต้องมายืมตังค์ผมนะผมยังเป็นหนี้อยู่เห็นไหม186 ล้านเห็นไหม จริงๆเห็นไหมไม่ต้องมายืมตังค์ผมนะ ประกาศหน้าเฟซเลยฮะหน้าไลฟ์สดเลยฮะว่าไม่ต้องยืมตังค์ผมนะผมยังเป็นหนี้โบกอยู่เห็นไหม186 ล้าน บอกตรงๆเห็นไหมไม่ต้องยืมตังค์ผมนะชัดเจนไหม นะครับผมซื้อหุ้นเยอะมาก ผมกู้โบกมานะครับ186 ล้านนะวันนี้ซื้อหุ้นไปกระจุยกระจายเละเทะตุ้มเป๊ะหมดเลยนะครับ ก็ เซ็ตมันยืนอยู่เหนือ 1,600 ก็เลยเล่นไปนะครับ หุ้นแม่งเต็มพอร์ตเลยเต็มพอร์ตเลยนะกู้อีก186 ล้านเห็นไหมพูดดักคอกำลังจะไลน์ยืมเงิน <laughs> แหมมหาเศรษฐีอย่างเสี่ยกิ๊กจะมายืมตังค์ผมเหรอเห็นไหมนี่ผมยังเป็นหนี้อยู่186 ล้านเลยไหม วันนี้ซื้อหุ้นไปบานเลย นะครับบานไปหมดเลยนะเต็มไปหมดเลยนะครับ หุ้นทุกตัวนี้ซื้อตอนเช้าไม่ได้ขายขาดทุนหมดเลยขาดทุนทุกตัวเลยอะไรวะ คนมีหนี้นะครับมีเครดิตนะครับจริงๆอะผมขอวงเงินเข้าไป500 ล้านนะครับที่จะกู้500 ล้านนะครับปรากฏว่าเขาบอกว่าทั้งโบกเงินหมดนะครับคุณบอยกู้คนเดียวก็200แล้ว <laughs> หมดกู้ไม่ได้นะครับ ได้กำไรตัวไหนบ้างนะครับได้กำไรตัวไหนบ้าง วันนี้โหวันนี้พูดละอายครับวันนี้เขินเลยฮะวันนี้เขินเลยได้กำไรมา 20,000 กว่าบาทนะครับ อ๋อ 35,000 ครับวันนี้ได้กำไรมา 35,000 นะ แต่พอร์ตยังติดลบอยู่24 ล้านนะให้ดูพอร์ตได้ครับ นี่ capture ก่อนแต่ไม่ให้ดูหุ้นนะไม่ให้ดูหุ้นให้ดูแต่พอร์ต โอ้โห เดี๋ยวให้ดูพอร์ตนะ ให้ดูพอร์ตว่าลงทุนไปเท่าไหร่บ้าง ให้ดูเล่นๆนะครับ ยังขาดทุนอยู่เลยนะครับ ลงทุนไป1,000 กว่าล้านนะครับ 1,000 กับ 12 1,000 กับ 12 ล้านนะขาดทุนอยู่9ไอ้ทุนขาดทุนอยู่24 ล้านเห็นไหม25 ล้านเห็นไหมขาดทุนอยู่25 ล้านเขาบอกแล้วกู้ไปเท่าไหร่อะเมื่อกี้เนี่ยที่บอกไป เห็นไหมว่ากู้เยอะนะครับไม่ต้องยืมตังค์นะบอกเลยว่าไม่ต้องยืมตังค์แล้วนะครับหลังจากวันนี้นะครับ กู้เกือบ200 ล้านดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ ดอกเบี้ยน่าจะร้อยละ 5.5 หรือไงเนี่ยนะครับต่อปีนะครับ ดอยทิสโก้97รอหรือคัดโอ้ยผมไม่ได้ดูเลยทิสโก้ไม่ได้ดูเลยครับ186เลขสวยนะครับ <laughs> นะครับวันนี้จะซื้ออีกด้วยนะครับ เขาบอกว่า เงินหมดฮะวงเงินบริษัทหมด ยืมไม่ได้ฮะ ติดล้อยังถืออยู่ครับแหมคุณพยายามพูดจาเพราะๆเนี่ยคุณติดล้อขายยังขายยังคุณพูดเพราะๆเป็นไหมเนี่ย คุณพูดจาคุณแจ็คกี้เนี่ยคุณพูดจาเพราะๆสิครับ ต้องติดล้อขายหรือยังครับ ติดล้อขายยังโอ้โหตอบถามแบบนี้ <laughs> คุยเล่นนะครับคุยเล่นนะจริงๆควรจะพูดจาให้ไพเราะนะครับเพราะว่า ผมเองก็ให้เกียรติทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูผมครับฉะนั้นก็ให้เกียรติทุกคุณก็ต้องให้เกียรติผมด้วยนะครับกำไรพอซื้อข้าวมันไก่ใช่แล้ว 35,000 กำไร 35,000 วันนี้ก็ น่าจะอยู่ซื้อข้าวมันไก่ได้หลายเดือนนะฮะตกใจครับกับตัวเลข ไม่ต้องตกใจฮะนะครับไม่ต้องตกใจครับตัวเลขครับกู้เยอะนะครับผมบอกแล้วว่าเวลาผมเล่นน่ะมาแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวแป๊บให้เขาเปิดแอร์ก่อน เวลาผมเล่นน่ะผมเล่นจริงๆจังๆผมไม่ได้มาเล่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเสียเวลานะครับผมบอกเลยว่า ผมเล่นจริงๆจังๆนะครับเวลาเล่นหุ้นเนี่ยก็ซื้อแบบนี้ขายก็เวลามีกำไรก็ไม่อยากบอกอะเวลามีกำไรก็ช่างมันนะครับ แต่ว่าเวลาขาดทุนเนี่ยอยากบอกว่าขาดทุนนะครับสนุกสนานไปอยากบอกขาดทุนนะครับแต่ถ้ากำไรผมก็ไม่ได้บอกอะไรไม่อยากไปบอกว่ากำอะไรยังไงนะครับเฮงๆครับอ๋อขอบคุณครับนะครับอาจารย์แจ็คนะครับ ติดล้อนะครับไม่วิ่งสักทีครับเฮีย ผมว่าทั้งกลุ่มมันโดนหมดนะแต่ตัวผมเองผมชอบติดล้อนะครับก็ไม่วิ่งก็ช่างมันฮะอย่าลงมาเยอะๆก็พอ <laughs> ใจไม่ดีนะลงมาเยอะใจไม่ดีนะครับติดล้อยังขาดทุนอยู่นะฮะทุน47บาทนะครับบอกตรงๆในทุน47บาทแล้วก็มีเยอะนะครับมีเยอะ แต่ผมเชื่อว่าวันนี้ปิดดีนะ43 50นะครับทุนเกือบ48ไม่เป็นไรครับ ผมเชื่อนะว่ามันจะไป 6-70 บาทผมเชื่อของผมนะแต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะ OR นะครับซื้อ OR ไปเมื่อวานก่อนนะครับคัดไปเมื่อวานโดยไป1,500,000 กว่าบาท คัด OR โดยไป1,500,000 กว่าบาทครับ นะครับแต่ก็ไปได้ตัวอื่นมาโป้นะครับเมื่อวานได้มานิดหน่อยวันนี้เป็นวันที่ผมเล่นหุ้นแล้วผมเมาหมัด พี่ตามพี่บอยพี่เบียร์ครับ พี่เบียร์เขาเล่นเก่งนะพี่เบียร์เขาเก่งแต่ช่วงนี้ผมบอกเลยผมหมดความมั่นใจนะครับ เข้าแล้วมีกำไร ขายเสร็จปุ๊บแม่งวิ่งเป็นม้าเลยพอไม่ขายแม่งลงเลยนะครับกำไรหุ้นอยู่ตัวหนึ่งนะ TTA นะกำไร 5-6 ล้านเมื่อวานนะวันนี้ขาดทุนนะ กูระเบื่อจริง <laughs> นะครับวันนี้ขาดทุนนะครับก็ไม่ขายนะ ไปขาย K-Bank นะ K-Bank แม่งขึ้นต่อนะครับ ขาย K-Bank K-Bank ขึ้นต่อถือ TTA TTA ลงมานะงงชีวิตงงนะครับ ผมติดดอยมานานหลายวันแล้วครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ มันเป็นวันของคุณนะฮะ ฮาน่าครับจารย์ฮาน่าสวยมากเลยครับสวยแต่ผมไม่ได้เล่นเลยครับตอนนี้ไม่ได้เล่น พรุ่งนี้ตัวไหนใครดีครับไม่รู้เลยครับผมเล่นเป็นวันๆนะอย่า ตัวที่ผมถือยาวมีตัวเดียวนะตอนนี้อ๋อมี ตัวเดียวนะครับติดล้อตัวเดียวที่ผมถือยาวนะครับตัวอื่นผมก็เทรดไปเทรดมาแล้วแต่จังหวะนะครับ OR เล่นอะไรเล่นยากจริงครับคุณบอใช่ครับเล่นยากมาก OR นี่เหมือนจะไปถอยเหมือนจะถอยกลับมางงนะครับ คนนี้บอกอะไรอยากได้เสื้อไม่ทันนะครับผมให้เหรียญคุณในตำนานคุณจะมาขอเสื้อต่ออีกนะครับไม่ต้อง <laughs> คือผมให้เฉพาะแบบนั้นก็คือแบบนั้นนะครับก็ วันนี้ดูเครียดๆนะไม่เครียดเลยครับโอ้โหเสี่ยเบนนะครับเสี่ยเบนมาแซวผมวันนี้ดูไม่เครียดเลยครับง่วงนอนเฉยๆครับคือนัดหมอนวดมาแล้วครับคือจริงๆผมจ้างหมอนวดนะครับคนนวดแผนไทยนะมาอยู่ที่บ้านเลยครับช่วงโควิดนี่จ้างมาอยู่ประจำเลยฮะ จ้างมาแบบว่า แล้วผมก็จะได้มา